โอ้ ไป สู้ๆค่ะ ยาวไปค่ะ ยาวไป บรรยากาศยามฝนตกเนาะ พายุเข้าอีกสองลูกนะคะ บรรยากาศ บรรยากาศหลังฝนตก ลงเม็ดลินลิน ไปยาวไปจ้า เมื่อเช้ามาฝนไม่ตก ครึ้มตลอด พอเปิดร้านเอาของออก นั่งทานข้าวได้แค่แป๊บเดียว ตกลงมาตลอดเลย น้องเฮงกลัวพ่อกับแม่หนี
ก็
เออ เอา เอาผ้าม่านไปใส่ตรงนั้น มันมองไม่เห็นมันมุดเข้าไปในผ้าม่าน <laughs>
ก็ทุกครั้งไม่ได้ปิดไงมองไปมันก็มองเห็นไง
เออมองเห็นใช่ไหม
แต่นี้มองไปเอ้าผ้าม่านกันไม่อยู่หรือเปล่าว่ามันมุดเข้าไปดูสิ
อืม เออ เออเออเออใช่ ใช่ จะให้เขาเข้าเขาก็ไม่เข้านะ
อืมเขาขอให้ได้เข้าไปเห็นอ้อยังอยู่แล้วเขาก็ออกมา
อืม
แต่ด้วยความเหมือนคนนั่นแหละเป็นกังวล
แต่เขาเข้าได้นะ แต่เขาไม่เข้านะ
อืม
เขาเข้าได้แต่เขาไม่เข้า
อารมณ์เขาเป็นกังวลไง
อืม
เอ๊ะอยู่ไหมไหนเข้าไปดูหน่อยสิ
อืม
สักพักนึง พอสะดุ้งตื่นอ่ะเหมือนคนหลับไปแล้วอ่ะสะดุ้งตื่นแล้วลุกลุกขึ้นมาดูใหม่
อืม
ว่ายังอยู่หรือเปล่า
อืม
ออกไปหรือยังเงี้ยใช่ไหม
อือฮึ ฝนตกแบบนี้อันตรายเนาะ ทางถนนลื่น อุ้ยข้าวโพดเขากำลังแก่ อ่ะ แค่นี้ก่อน